กรณีน้นี่คือแบบว่าบังดีตะมุงหรือว่าเป็นมูที่ดีเนาะเป็นมูที่ดีอ่าส่วนมูไปเลี้ยงเลี้ยงกระด<ม>ล้มีเลี้ยงเหล่าเลี้ยงเหล่าเลี้ยงเบี้ยเลี้ยงสารพัดเลี้ยงอะไรกันหน่อยนะอันนี้ก็เอิญว่าเป็นการเจตนาดีที่มีประโยชน์บ็มอ๋อเป็นเจตนาดีบ่ <c oughs> เบิ้งแล้วก็เพื่อที่เป็นเจตนาดีเนาะใจดีแท้ฟางมูเป็นเลี้ยงเหล่าเลี้ยงเบี้ยหรือว่า ใจดีแท้อยากให้มูมีความสุขขึ้นถึงเนะาะแต่เพื่อนบอกว่าสิ่งที่บรจิจาคเป็นทานก็มีอยู่เท่าให้กับบรจิจาคเป็นทานในที่นี้นะอย่างเช่นว่าการให้ผู้หญิงกับผู้ชายความรักความนอนกันให้การผรสมพันธุ์แก่สัตว์เดรัจฉานให้ภาพโกเืออนาจารย์ให้สุรา อย่าเมาแล้วก็ให้การฟรอนงลำขับรองกันนี้นะแล้วนี่เนี่ยบูจาเป็นฐานกับนี่นะเมื่อบูจดเป็นทานเป็นอย่างนี้บูจาเป็นทานล่ะเพราะว่ามันบ่ที่พะกอบประโยชน์ให้เกิดขึ้นแกผู้รับเมื่อเกิดประโยชน์แกผู้รับเมื่อผู้หับนำไปบริโภคแล้วก็มีแต่โทษหรือบป่เป็นโลกไ้ไครเจ็บเป็นเหตุเสียสติเสียปัญญาเป็นเหตุบาปอกุศลนเกิดขึ้นในจิตใจของเขาเพราะฉะนั้น อันนี้นก็บกหักเนาะบกหักถ้าหากอยากจะพาไปเลีเ่ยงก็เลี่ยงอย่างอื่นซะเลี่ยงแนวที่จะเป็นประโยชนะน์นะอย่างส่วนผู้นึงเอานัก,กวัเล่านี้แหละคืออาตมานี่โอ้หูจาก,จากบุคคลบุคคลหนึ่งที่เป็นมูก,กันทัตแป้งกันหลายไปสหายไปเสพยาเสพติดน้ำเาไปกินยาบ้ายาเม่าน้ำาเาเามีเลี่ยงอ้าเป็นตาเป็นบุญเวลาอาจารย์จริว่า คเป็น <icana> ิบุญเนาะย้อนยังหละเป็นเหตุให้พระเขานีประสบความเสื่อมมันบอกว่าจะเป็นเสื่อมสติเสื่อมปัญญาเสื่อมทรัพย์สมบัติเสื่อมจากความเป็นผู้บวิโลกกับมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นไปสิมันจะบอกว่ามันบ่จัดเป็นทหานนะนะบรจะเป็นทานไปทีน hmm. ีแล euh ้วตอนยกเป็นกรณีกรณีไปเนาะ